สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้มาอีกแล้วครับ มืออีกครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ตกไปอีกหนึ่งรอบ ตอนช่วงประมาณตี 2ครับ วันนี้อีก มาอีกแล้วครับ มืดมาเลยครับ เต็มท้องฟ้าเลย ตกแน่ๆเย็นนี้ มาทุกวันครับน้องฟ้าน้องฝน ช่วงนี้เหมือนเข้าหน้าฝนครับเหมือนฤดูฝนเลย แต่เข้าฤดูฝนแล้วนะครับ วันที่ 10 นี้ก็จะเป็นวันพืชมงคล ฝนฟ้าตก ต้นปีเลยครับปีนี้ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศกันครับว่า ท้องฟ้าท้องฝน เป็นยังไง นี่ในกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ได้เย็นชุ่มฉ่ำแน่วันนี้ ไม่มีแดดเห็นแต่เมฆ ครึ้มไปครึ้มมา ต้นไม้เขียวชอุ่ม สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากทุกท่านกันครับพาชมบรรยากาศ เย็นๆร่มรื่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ